มอนอาบน้ำแล้วนะครับนะ ไม่หนาวเลย มอนอาบน้ำแล้วนะครับ หันตูดมาทางนี้ ไม่หนาวเลยครับ อาบน้ำมากิน ให้น้องตุ๊กตากินด้วยอ่ะ ขนเขายาวเร็วมาก ต้องอาบน้ำทุกวัน แล้วก็โตไวอีกต่างหาก ยายเลี้ยงอยู่นี่ทุกวันรู้สึกว่าโตไว เนี่ย กินอาหารแป๊บเดียวหมด เอาอีกไหม ฮะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม มันเย็นสบายหรือมันคันเนี่ย มา มา เอาอีกไหมเนี่ย เอาอีกไหม นี่ก่อน นี่ กินได้ กินได้โตไว ขนพันกันแล้วนะ ยังไม่ได้หวีเลย ขนพันกัน ให้หวีไหม ต้องหวีนะ อาบน้ำแล้วต้องหวี เดี๋ยวแห้งแล้วหวี ขนพันกันหมดเลย ถ้าไม่หวีเดี๋ยวเป็นกระจุกกระจุก หวีให้มันแตก กินได้จังเลย ยายเข้าบ้านมืด สงสัยหิวจัด เอาอีกไหมอ่ะ ยายขนฟางอยู่เข้าบ้านมืดเลย แซลมอนหิว น้องซาลาเปาก็ยังไม่ได้กิน กินแต่เม็ดทานตะวันอยู่มั้งน่ะ นี่ตัวนั่นก็หิว ตัวนี้ก็หิว ตัวนี้ต้องอาบน้ำก่อนยาย อาบน้ำทุกวันเลยครับ ขนยาวจังเลย ตัวนี้ซนกว่าพวก สัก5 นาทีก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีจ้า